สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ครูจะมี Live สดนะครับ ตอนเย็นนะครับ หลังเลิกงาน ตอนนี้ครูกำลังขับรถกลับบ้าน เดี๋ยวรอก่อน ยังไม่มีคนเข้ามาเลย กรุงเทพรถติดครับผม So โอ้ยวันนี้ อ๋อ เราต้องแชร์สิเนาะ ต้องแชร์ ต้องแชร์ ทำยังไงเอ่ย กดตัวนี้ ไปที่แชร์ โจ มาต่อ ดูซิจะมีใครมาบ้าง ครูก็ขับรถ แชร์ได้ยังไง สวัสดีครับ โอ้ย มาแล้วหนึ่งคน แต่ถ้าเป็น YouTube Live นี่จะไม่รู้นะครับว่าเป็นใคร ใครที่เข้ามา ก็กำลังขับรถกลับบ้าน เรามีนัดกันวันนี้ วันนี้ตอนเย็นครูจะมีการ Live สดครั้งที่ สวัสดีครับ ฮัลโหล Guten Abend Feierabend เลิกงานแล้ว ใครอยู่กับเราเนาะตอนนี้หนึ่งคน Eine Person มีแค่คนเดียวที่ตอนนี้ดูไลฟ์ทันนะครับ เป็นการไลฟ์ครั้งแรกผ่านทาง YouTube นะครับ อยากรู้จังเลยว่าเป็นใคร เอ๊ะ เขาจะสามารถพิมพ์มาได้ไหม คนที่ดูอยู่สามารถพิมพ์มาได้ไหมครับ ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน เป็นคนแรกเลยนะครับที่ทันการ Live สดผ่านทาง YouTube ช่อง YouTube ของครูนะครับ ครูก็ทดลองดูครับ เดี๋ยวขับรถกลับบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามีนัดกันวันนี้ เวลา 1 ทุ่มตรง ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็น 1 ทุ่มตรงนะครับ 19 นาฬิกา 19 นาฬิกาก็จะตรงกับ in Deutschland เวลาในประเทศเยอรมันประมาณช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง ก็น่าจะบ่ายโมง ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนครูจะแจ้งเอาไว้บ่ายโมงนะครับ ไม่มีคนเลยตอนนี้สงสัยเลิกงาน ไม่มีคนดู กลับเข้ามาแล้ว So ก็มาเตือนนะครับ วันนี้มี Live สดนะครับ เวลา 1 ทุ่มประเทศไทยนะครับ 1 ทุ่มประเทศไทยก็ประมาณบ่ายโมงที่เยอรมัน หัวข้อสำหรับวันนี้การออกเสียง ออกเสียงอย่างไรให้เพื่อนไม่ล้อนะครับ ไปเรียนที่ห้อง พอดีครูรถติดขับรถอยู่ มันก็เลยพอจะไลฟ์ได้ ออกเสียงยังไงให้เพื่อนไม่ล้อนะครับ ภาษา Deutsch นะครับ มันมีเทคนิคเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ยากฟังสนุกสนุกแล้วก็เดี๋ยวตอนไลฟ์ทำลองทำตามนะครับ จะสามารถเข้าใจได้ว่าออกเสียงยังไงให้ไม่เป็นแบบคนเอเชียทำไมฝรั่งถึงบอกว่าคนเอเชียออกเสียงแล้วแบบเขาฟังไม่ค่อยถนัดนะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ในขณะที่เขาฟังภาษาคนยุโรปด้วยกันอย่างเช่น คนประเทศอังกฤษ คนสเปน คนโดยเฉพาะสแกนดิเนเวียเนี่ยมาเรียนภาษาเยอรมัน เขาฟังรู้เรื่องมากกว่า เขาฟังเข้าใจมากกว่าเพราะอะไรนะ เดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับ นอกจากจะเฉลยแล้ว เดี๋ยวก็จะครูจะพูดให้ฟังว่าเทคนิคต่างๆ ในการพูด ในการให้จังหวะกับการพูดในแต่ละประโยคเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เพื่อที่ว่าหนึ่งจะทำให้เราเนี่ยออกเสียงได้ชัดเจนมากขึ้น ใกล้เคียงกับ Deutsch แบบที่คนเยอรมันพูดมากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นกับ 100%แต่แน่นอนว่าถ้าฟังวันนี้จะมีการออกเสียง หรือที่เขาเรียกว่า die Aussprache besser จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็จะทำให้คู่สนทนาของเราฟังเราเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยจังหวะในการที่เราพูดเนี่ยจังหวะของเราอ่ะมันยังไม่ค่อยเป็นจังหวะแบบคนเยอรมัน หรือว่าเป็นแบบคนในยุโรปทั่วไปนะอย่างที่ทุกคนรู้กันแล้วภาษาของภาษาไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีลมนะครับไม่มีการออกเสียงลม พวก for fun นะหรือว่าพวก SH เนี่ยชอช้างโดยประมาณเนาะจริงๆมันก็ไม่ได้ชอช้างซะทีเดียว มันก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยไม่ชินแล้วกันเรียกว่าไม่ชินกับการออกเสียงลมนะครับ ในภาษาไทยเนี่ยมันจะมีการัน บังคับเอาไว้เลยว่าห้ามออกเสียงลมเนาะสังเกตได้เลยว่าคำที่หยิบยืมมาจากภาษาต่างประเทศเนี่ยพอมาเป็นในภาษาไทยปุ๊บบัญญัติศัพท์เสร็จแล้วก็จะใส่การันนะครับ แปลว่าไม่ออกเสียงลมมันก็เลยทำให้เราไม่ชินกับการออกเสียงลมกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ที่มันมีผลต่อการผลิตเสียงนะครับ ในปากในลำคอ ลิ้นรูปปากต่างๆ นานาทำให้เราไม่ชินกับการออกเสียงที่มีลมพอไปเรียนภาษาของฝรั่งก็เลยอาจจะยุ่งยากเล็กน้อย โดยเฉพาะการแบ่งจังหวะในการเปล่งเสียงเป็นคำๆในบางคำมีลมตอนท้าย ในบางคำมีลมตรงกลาง ในบางคำมีลมตอนต้นก่อนจะออกมาเป็นหนึ่งคำเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะได้ฝึกกันมาดูกันว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนมีคนอยากให้คุณไลฟ์เกี่ยวกับการเขียนจดหมาย การเขียนจดหมายเนี่ยทำได้ครับไม่ยาก แต่ว่ามันจะเขาเรียกอะไร มันจะต้อง ต้องใช้เวลานานในการทำความเข้าใจนะครับ จริงๆ การเขียนจดหมายได้ก็คือการเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างภาษา นะกูบอกเป็นไกด์เบื้องต้นก่อนแล้วกันว่าการเขียนจดหมายถ้าเราเข้าใจโครงสร้างภาษานะ เข้าใจโครงสร้างภาษา แล้วก็ไปดูคลิปที่ 13 นะครับ Personalpronomen ใน YouTube นะช่อง YouTube ของอาจารย์กำธร นะครับ ในนั้นจะอธิบายค่อนข้างละเอียดเลยว่า Personalpronomen เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับครูเรียกว่าตารางที่ 1 แห่งปฐมบทของการเรียนภาษา Deutsch เลย ในนั้นจะมีประธาน 9 ตัว แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานของประธานทั้ง 9 ตัวนะครับ ตั้งแต่ประธานกรรมตรงกรรมรองและคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ รวมทั้งหมด 36 ตัว 36 ตัวนั่นแหละจะเอามาใช้ ในการเขียนจดหมายได้ดีมากนะครับ บางคนไม่ได้อยู่ในวงการเรียนภาษาเยอรมันหรือเพิ่งเข้ามาอาจจะงงว่าทำไมอยากจะให้ ครูเนี่ยช่วยไลฟ์อธิบายการเขียนจดหมาย เป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าการสอบวัดระดับนะครับในภาษา Deutsch เนี่ยมันมี 3 ระดับ ระดับที่ 1 คือระดับ A นะครับ ระดับที่ 2 คือ B แล้วก็ C นะครับ A B C เนี่ยภาษา Deutsch เราก็เรียกว่า A B C นะครับ ระดับตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นEuropäische Reference ประมาณนั้น ก็คือเป็นระดับอ้างอิงเพื่อให้ทุกภาษาในยุโรปเนี่ย อ้างอิงได้เท่าเทียมกันว่า อย่างเช่น เยอรมันระดับ A1 เปรียบเทียบกับอิตาลี A1 เนี่ย นักเรียนที่เรียนที่หรือว่าที่สอบผ่านการการันตีแล้วว่าสอบ A1 ผ่านเนี่ย ควรจะมีความสามารถ ทำอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนของแต่ละภาษาในระดับที่เทียบเคียงกันได้ นะครับ มันก็เลยเป็น European Reference นะครับตรงนั้น so และในตัวข้อสอบอย่างที่ครูพูดถึงเนี่ย มันจะมีสอบทั้ง 4 ทักษะเลย คือฟังพูดอ่านเขียนนะครับ โดยที่ทักษะการเขียนเนี่ยมันจะมีเรื่องของจดหมาย แล้วก็จะมีคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ นักเรียนก็เลยอาจจะกังวล แล้วก็อาจจะอยากจะทำข้อสอบให้ได้เยอะๆ ก็เลยเป็นที่มาว่า อยากให้ครูช่วยไลฟ์เทคนิคการเขียนจดหมาย อันนี้ได้ไม่มีปัญหา แต่วันนี้น่าจะยังไม่ใช่นะ แต่วันนี้ครูจะบอกแค่ทริคคร่าวๆว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ so จำไว้นะ กูบอกไว้แล้วว่าเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจของโครงสร้างภาษานะครับ โจทย์มายังไงแล้วก็จับมันให้แน่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเขียนเป็นจดหมายตอบโต้ไปได้นะครับ so เอาแล้วครับ เดี๋ยวใกล้ถึงทางด่วนแล้ว ช่วงนี้รถติดยังพอที่จะไลฟ์ได้ เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนครูก็จะไม่ไลฟ์เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ตอนเย็น อีกหนึ่งครั้งนะครับ 19 นาฬิกา 1 ทุ่มตรงณเวลาณประเทศไทยนะครับ ถ้าในเยอรมันในสวิตเซอร์แลนด์หรือในประเทศออสเตรียนะครับ 3 ประเทศนี้ซึ่งพูดภาษา Deutsch นะครับ จะตรงกับประมาณบ่ายโมง จริงๆ อยากรู้มากเลย ตอนนี้มีคนดู Live สดทาง YouTube ของครู ซึ่งเป็นการ Live สดครั้งที่ 1 นะครับ มีแค่ 2 คนเอง น่ารักมาก อยากรู้เป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าแล้วพิมพ์ตอบโต้ได้ไหมว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน มันไม่เหมือนใน Facebook เนาะ มันจะขึ้นมา ตึ้งดึงดึงดึงกดไลค์กดหัวใจได้ เอาละครับ หรือว่าอาจจะมีฟังก์ชันที่ครูไม่ได้เซตก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวครูต้องไปแล้วใกล้ถึงทางด่วนแล้ว แล้วเจอกันตอนเย็นนะครับ Auf Wiedersehen. Tschüss.